Morphic เนี่ย มันก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ไม่อยากจ่าย ไม่อยากจ่ายตังค์ คือถ้าจะจ่ายตังค์ไปจ่ายให้กับ ChatGPT ดีกว่าไหม ยี่สิบ ดอล หรือไปคูดจ่ายรายเดือน แต่ถ้าจะเอา Perplexity เนี่ย เพื่อมาแค่ Search ตัวนี้มันทำได้ดีเกือบเทียบเท่า หากคุณลองลองถามคำถามที่มันดีกว่านี้ทำสร้างพร้อมที่ดีกว่านี้ มันก็จะดีมากๆ มันจะดีมากๆเลย แล้วมันก็สามารถแชร์ใครก็ตามที่มีลิงก์ก็จะได้อ่านเรื่องอันที่เรา search ไป มีรูปภาพประกอบ มีอะไรทุกอย่าง ถ้าแบบมันคือคุณลองใช้อ่ะ คุณอาจจะชอบ แล้วมันอาจจะไม่เสียหายไง แล้วเนี่ยเขาก็มีเทรนเนาะ เทรนที่เรียลไทม์มีอะไร คุณจะทำข่าว คุณจะทำอะไร คุณจะโพสต์ หรือคุณต้องการแค่ติดตามข่าวสารของโลก